ต้นนี้แต่ก่อนเหลืองปึ๊กเลยนะเหลืองแบบ
เหลือง เหลืองเลยอ่ะดูเลยแตกเลยนี่หมุนเลย
นี่ จากที่ว่าชุดใบเหลืองอย่างที่บอกครับไล่ไปทีละเรื่องหนึ่งอาหารสองคือเรื่องดิน แต่อย่างที่บอกว่าถ้าปุ๋ยที่มันมีครบเนี่ยเขาจะปรับดินไปในตัว
ตั้งแต่นั้นตอนนั้นเหลืองเลยนะตอนนี้เหลืองปล่อยเลย
แล้วก็จะนี่เห็นไหมครับ ชุดใบเดิม
อันนี้ไม่ใช่ ปุ๋ยสำหรับทุเรียนอย่างเดียวนะถ้าคนปลูกอย่าง
ครับ
ชุดใบเดิมจะอย่างนี้หมดเลยครับ
ลองดู
ครับได้ครับนี่ผมก็ใส่ตรงนี้อยู่
อันนี้คือกระเตื้องขึ้นมาจากเดิมมากครับ
ใช่ใช่
แล้วก็นี่ดูรู้เลยที่มันก้านๆเนี่ยมันจะมาแค่นี้เอง
บ้านผมไม่ต้นมะม่วงออกลูกทั้งปี
อ๋อ
เราก็เริ่มมาขยับ
ใส่
ใส่ครับ
ตรงนี้
พอผมให้ฉีดเงาะด้วย
เพราะว่าปุ๋ยที่ดีเนี่ยนอกจากดูแลต้นไม้เขาก็จะปรับปรุงดินไปด้วย
เงาะต้อง
แต่ต้นที่มีความสมบูรณ์เนี่ยเขาจะไปก่อนเลย
ทุเรียนนะ
นะครับ หลาย ๆ ต้นที่มีความสมบูรณ์นี้เขาจะยืดไปเลยครับ ยืดไปเลย เนี่ยครับ อย่างชุดเนี้ยถ้าต้นที่สมบูรณ์อยู่แล้วพอได้ปุ๋ยที่ดีมีครบ หลักรองเสริมครบ แล้วก็ฉีดทางใบครบเนี่ยเขาไม่รอเลยครับเขาไปนี่อย่างนี้เลย ชุดใบจะไหลอย่างเงี้ยต่อเนื่อง ที่เห็นนี่ไม่ใช่เหลืองนะครับ ใบอ่อนแล้วก็เดี๋ยวสภาพก็จะแก่ขึ้นไป หลาย ๆ คนที่อยู่ในช่องเกษตรตองแปดบางที เราแนะนำให้ไปซื้อตามศูนย์ใกล้บ้านเอาไปใช้แล้วเนี่ยบางคนโอ้อาจารย์ใบมันเหลืองหมดเลย จริง ๆ ไม่ใช่ใบเหลืองใบมันเป็นใบอ่อน <laughs> เป็นใบอ่อน แต่ถ้าเป็นใช้เคมีเนี่ยมันจะแก่แล้วก็แตกทีแก่แล้วก็แตกที
กระหนาก็รั้วเลย ครับรั้วกัน
แต่เนี้ยมันจะมีไล่ชุดครับ ใบอ่อนเทสลาดใบแก่ไปเรื่อยๆ
ไม่พอ
พอไหม
ไม่พอ
เดี๋ยวแต่งกิ่งเอาดีกว่าเดี๋ยวเสียดาย
เนี่ยครับก็ต้องขอบคุณสวนคุณโกวันนี้พามาชม เดี๋ยวอีกสักพักจะเคลียร์มะม่วงออกแล้วครับเนี่ยเพราะต้น ตอนนี้เต็มที่แล้วครับ ตอนนี้เต็มที่แล้วต้นสมบูรณ์มากดูการไหลเขา นี่ครับ วันนั้นคุณโกถ่ายไปให้ดูก็ยังตื่นเต้นแล้วนะ แต่ว่ามาดูของจริงนี่ครับนี่เกิน2 เมตรไปแล้ว นี่ชุดต้นที่สมบูรณ์แต่ว่าเรามาแนะนำแล้วว่าเดี๋ยวต้องเคลียร์กิ่งล่างออกละเคลียร์กิ่งล่างแล้วก็มะม่วงเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะเคลียร์ออกเหมือนกัน อันนี้เพิ่งครบ1 ขวบนะครับเพิ่งครบ1 ขวบ ครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทราบเกี่ยวเรื่องการดูแลทุเรียนก็พูดคุยกันได้ครับโทรมาอาจารย์อนุฤทธิ์ 088-280-8528 อย่างคุณโกเนี่ยก็ติดตามจากช่องเกษตรตรงแปดมาเหมือนกันนะครับพอดีอยู่ชลบุรีใกล้ๆก็เลยแวะเข้ามาช่วยกันดูทางนี้ นะครับเราเห็นอย่างนี้นะครับเราก็ดีใจนะครับถ้าคุณรัก ทุเรียนคุณชอบการเกษตรก็สามารถที่แอดมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีให้กับเพื่อนๆสวนทุเรียนกันด้วย นะครับขอบคุณทุกไลค์แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ